รอพักนึงมาแล้ว2ตัวพร้อมกัน โอเคฆ่าได้หมดนะครับ มานะครับ3ตัว เขาเห็นมอนเราเลือดน้อยแค่นี้ เอาไอ้ตัวนี้ก่อน ตายยากด้วย Sludge Bomb ยังห่วงกระโชดอยู่นะครับ ตายว่าเอ็ดเบิร์น รอท่าเฮก ตัวนึงได้เนี่ยตัวนึงได้เนี่ย นั่นแหละ ไม่หนีก็ตายครับ โอเคให้ผมด้วยขอบคุณครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง MixtyX นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นตัวเกงก้ากันนะครับ สกิลที่เราจะเล่นในวันนี้คือสกิล Hex กับสกิล Sludge Bomb นะครับ แต่วิธีใช้สกิล Hex เนี่ยก่อนที่เราจะเลเวล7นะครับมันมีวิธีการใช้กับ สกิลลูกไฟวิญญาณด้วยนะครับเพราะว่า เมื่อศัตรูติดสถานะผิดปกติเนี่ยไม่ว่าจะเป็นไฟลุกไฟไหม้หรือว่าติดพิษนะครับ สกิล Hex จะสามารถลด cooldown ได้ทุกเมื่อนะครับถ้าเราโจมตีใส่ศัตรูตัวนั้นนะครับ อย่างถ้าลูกไฟใช่ไหมครับทำให้ติดเผาไหม้นะครับ เราก็จะ reset cooldown ของท่าคำสาปนะครับหรือว่าท่า Hex นะครับ แต่ว่ามันจะใช้ได้ประมาณ2ครั้งนะครับเพราะว่าลูกไฟมันติดไม่นานนะครับ รวมถึงสถานะผิดปกติของสกิลโปเกมอนตัวอื่นด้วยนะครับอย่างเช่น ท่าเผาของ พวกโปเกมอนธาตุไฟที่เป็น ลิซาดอนนะครับแล้วก็เอสเบิร์น รวมถึงพิษ Sludge Bomb ของบานะด้วยนะครับเราก็สามารถใช้ได้กับสกิลพวกนั้นด้วยนะครับ และพอเลเวล7นะครับเราจะได้ท่า Sludge Bomb มานะครับ ท่านี้จะทำการปาพิษไปข้างหน้านะครับพิษตัวนี้ค่อนข้างแรงมากนะครับสำหรับตัว เฮงก้านะครับ เกตว่าที่เลเวล7สามารถโดนได้ถึงหมื่นเลยนะครับสำหรับพิษของเกงก้านะครับ ส่วนการ combo ของท่า Sludge Bomb แล้วก็ท่า Hex เนี่ยให้เราทำการปา Sludge Bomb ให้โดนนะครับถ้าเราปาไม่โดนนะครับศัตรูจะไม่ติดพิษนะครับแล้วเราก็ไม่ควรจะใช้สกิล Hex เด็ดขาดนะครับเพราะฉะนั้นเวลาใช้สกิลนี้ก็ต้องดูด้วยนะครับว่าศัตรูโดนสกิล Sludge Bomb ของเราหรือเปล่านะครับ และเวลาเราปาไปนะครับเราจะสามารถใช้ Hex กับตัวโปเกมอนตัวนั้นได้ประมาณ3ครั้งนะครับแล้วก็ จะใช้ครั้งที่4ไม่ได้นะครับเพราะถ้าใช้ครั้งที่4ปุ๊บสกิล Hex ของเราจะติด cooldown นะครับ เพราะว่ามันจะหมดระยะเวลาพิษของตัว Sludge Bomb นะครับ เวลาใช้ก็กดโจมตีด้วยนะครับเพราะว่า เมื่อเราใช้ท่า Hex เนี่ย เราจะได้ Boost Attack มานะครับจะทำให้เราได้เลือดด้วยนะครับ เห็นว่ามันจะติด Boost Attack ไหมครับแล้วก็โจมตีด้วยนะครับเพราะว่ามันแรงนะครับ ส่วนเมื่อเราอัปเกรดสกิล Sludge Bomb นะครับตอนเลเวล13นะครับ เราจะสามารถใช้ท่า Hex ได้ถึง 4-5 ครั้งนะครับต่อศัตรู1ตัวที่โดนพิษเรานะครับ สูงสุดประมาณ 5 ครั้งนะครับ แบบที่เราไม่โดน stun หรือว่าอะไรเลยนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะได้ประมาณ 4 ครั้งนะครับ ส่วน item นะครับ item ผมจะใส่คล้ายๆกับสาย Shadow Ball เลยนะครับ นั่นคือสาย Witch Card นะครับ แล้วก็ Choice Specs นะครับ แล้วก็ Focus Band ครับ Focus Band เนี่ยใครถ้าไม่ค่อยชอบเนี่ยก็เปลี่ยนเป็น Buddy Barrier ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็น Scroll Shield ก็ได้ครับ บางคนเนี่ยเขาจะใส่เป็น damage ก็ได้นะครับ อย่างเช่นแว่น Special Attack Spec นะครับ หรือว่าตัวเปลือกหอยนะครับ ก็ทำให้ได้เลือดขึ้นมานะครับ แต่ว่าตัวเปลือกหอยเนี่ย หรือว่า Shell Bell นะครับ จะได้เลือดค่อนข้างน้อยนะครับ เพราะว่ามันจะติด cooldown นะครับ เมื่อเราดูดเลือด1ครั้งนะครับ แต่ตัวเกงก้าเนี่ยมันดูดเลือดอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องไปใช้นะครับ ใช้เป็นพวก item กันตายดีกว่านะครับ ไม่ว่าจะเป็น Buddy Barrier Scroll Shield หรือว่า Focus Band นะครับ แต่ผมจะใช้ Focus Band นะครับ เพราะว่าเวลาเราเลือดเหลือน้อยนะครับ จะทำให้ SP เราเด้งนะครับ เราไม่จำเป็นจะต้องมีอยู่ใน move ตลอดเวลาเราก็สามารถเล่นได้นะครับสำหรับ Focus Band นะครับ แต่ว่ามันก็จะติด cooldown นะ หลังจากที่เราโดนศัตรูโจมตีตอนใกล้ตายนะครับ โอเคครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวเกงก้านะครับ ต่อไปเราจะไปรับชม gameplay กันนะครับ ว่าวันนี้ผมจะเล่นเกงก้าออกมาอย่างไร หรือว่ามีเทคนิคอย่างไรในการเล่นบ้างนะครับ แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปนะครับ และเพื่อไม่ให้การรอช้าก็ไปรับชมคลิปกันได้เลยครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรามาเล่นตัวเกงก้ากันนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นสาย HEX นะครับ โดน สังเกตว่าผมเก็บ stack ก่อนออกจากบ้านนะครับ เพื่อจะได้เข้ามาฟาร์มตัวน้องหมาตัวนี้เร็วๆนะครับ ตอนเราไปล่างแกสปี้เนี่ย เราพยายามปล่อย skill ลูกไฟหรือว่าโจมตีศัตรู buff ก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยใช้ท่าลิ้นนะครับ มันจะทำให้เราไม่โดน stun จาก monster ป่านะครับ ตายไหมนะศึกข้างล่างหน้าแก๊งดีนะครับ ข้างบนน่าจะไหวมั้ง เขาเอา attacker ไปอยู่ด้วยกันนะครับ ข้างล่างนี่ attacker 2ตัวใช่ไหมเฮ้ยกบไอ้กบหน้าตายโดนลูกไฟนั่นแหละ สวยครับ ลูกไฟอีกตัวป่ะผมติด cooldown อะถอยก่อนไหมครับ เพิ่งเกิดแล้วนะ เอาเลือดนะครับ เฮ้ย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 ตายนะ โอเค ชูดไปครับ กบมาผมว่าฆ่าได้เนี่ย เรียบร้อย เดี๋ยววาร์ปกลับนะครับ เฮ้ยจะโดน stun ไหมเนี่ยนั่นไงโดนตีจนได้ นี่ไงล่ะ แย่งบอล เลนมาซะงั้น เดี๋ยวเอสเบิร์นโมโหงอนอีก ข้างบนไหวไหมครับเนี่ย แต่ฆ่ารัวคาริโอได้อยู่นะ เราได้ Sludge Bomb มาเร็วนะครับว่าน่าจะเวล9เร็วนะตอนนี้ Sludge Bomb เนี่ยเราใช้แล้วเราก็จะใช้ท่า Hex ได้ประมาณแค่3ครั้งนะครับ พยายามอย่าใช้เกินนะครับเพราะว่าไม่งั้นจะติด cooldown นะครับ เคยฆ่าได้นะ ผมว่าฆ่าได้แหละมัน attacker 2ตัวนะครับการยาก ตายครับไม่รอดบอกเลย อุ๊ยผมใช้ไปแล้ว โอเค น่าจะตายอีกตัวหรือเปล่า พอแล้วมั้ง โอ้โหมาโจ จะไปตรงนั้นทำไมเดี๋ยวก็ตายหมู่กันหมด โอ้เขาลูคาริโอมาล่างนะครับ เฮ้ยเขามีล้างบัฟ ปลา Sludge Bomb อย่างเดียวก็ได้นะ Sludge Bomb อย่างเดียวก็แรงนะครับ ยังไม่เวล9เลยนะผมอยากจะเวล9มากเลย ขอเลือดก่อนแล้วกัน เราน่าจะได้นะครับเพราะว่าข้างเขายังไม่มา คือข้างเขาไม่มีใครมานะครับ นึกว่ามีคนอยู่ เฮ้ยโอ้โหระเบิดต่อหน้าต่อตา บอกเลยว่าไม่รอด แต่เมื่อกี้เขาไม่ระเบิดเขาก็จะรอดนะครับ ระเบิดให้ผมโลเท่านั้น ข้างบนเราน่าจะฆ่าได้นะแต่ป้อมจะแตกหรือเปล่า มันยังไม่แตกครับยังไม่แตก โอ้มีล้างบัฟอีกแล้ว ตายไปแล้ว เดี๋ยวรอ cooldown skill Hex น่าจะตายกันหมด เรียบร้อย โดนเอสเบิร์น Pyro Ball ไป โอเคครับ เวล11แล้วเวล11ก็ Hex ผมจะแรงขึ้นนะครับ มีใครกันไหมถ้ามีคนกันผมจะเข้า เพื่อนเข้าหน่อยไหม โอ้รถหลับ Sludge Bomb ดูดเลือด ดูที่ตัว ตายหมดแล้วครับ โอ้มาลิลิ โอ้มาลิลิป่าแล้วครับเนี่ยผมรู้ โอ้โหเขาไปอยู่ไหนมาครับเนี่ย เพิ่งเห็นว่ามาลิลิมีอยู่ในเกม หรือว่ามาลิลิเขาจะหลุดกันนะ ข้างบนชูแต่ว่าเขาไม่มีบอลนะครับลูคาริโอ ไม่ถอยกันด้วย เล่นสูงเกินเดี๋ยวก็จะแพ้เพราะงี้ครับ เดี๋ยวผมไปช่วย แรงอยู่นะไม่น่าทันมั้ง ตายผมปล่อยตายเลยเดียวไหมเนี่ย มาลิลิผมไม่โดนเฮกไม่โดนนะครับ เดี๋ยวเรา cooldown skill ก่อนนะ เอาวิ่งไปนู่นแล้ว ไม่โดนครับไม่โดนเราไม่เล่นนะครับ เดี๋ยวปา Sludge Bomb ให้ลูคาริโอเขาใช้ ผมอยากให้ลูคาริโอเขาใช้นี่ก่อน โอเค เขาน่าจะใช้ล้าง buff ไปแล้วนะครับ คือผมอยากเขาใช้ล้าง buff ก่อนเนี้ยไม่งั้นก็โดนล้าง Sludge Bomb อยู่ดีนะครับ ก็กบ อีกทีเดียว โอ้ใช้ยูเน Move ไปด้วยครับ ไปซะแล้ว คือเขาใช้ยูเน Move อย่างไงเราก็วิ่งตามไม่ทันนะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับเขาชูดแค่5คะแนนไม่ได้เสียหายครับ น่าจะไม่โดนแย่งนะ เดี๋ยวไปเล่นล่างก็ได้นะ มาลิลิ อ้าวโดน เรียบร้อย อ้าวแล้วเขายอมแพ้ไปแล้วครับ ตายอีกตัวหนึ่งด้วย น่าจะสู้ไม่ไหวนะไม่ทราบว่า ข้างเขาหลุดไปตัวหนึ่งหรือเปล่ามาลิลิเนี่ยรู้สึกว่า เขาไม่ได้เล่นในช่วงแรกเลยนะครับไม่ได้มาแก๊งเลย แต่ว่าเขา MVP ฮะ damage เราฆ่าไป10นะครับ มาลิลิ damage 17,000นะเรา70,000นะครับ มาลิน่าจะไม่ได้เล่นมาครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันอีกเกมแล้วกันนะครับ โอเคครับวันนี้เรามาเล่นเกงก้ากันอีกรอบนะครับ ที่เขายอมแพ้กันเร็วมากเลย เดี๋ยวผมจะเก็บ stack ก่อนนะครับเพื่อจะได้ข้ามกำแพงนี้ได้พอดีนะ น่าจะตายพอดีนะ ปาลูกไฟไป ข้างนี้ป่าเขาเป็นเซราล่านะครับ ซึ่งผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ถ้าเป็นท่า Wild Charge เนี่ยมันแบบ ฆ่ายากมาก เพราะเขาจะฟึบพับฟึบพับวิ่งไปวิ่งมา เหมือนเดิมนะครับผมเล่นเป็นสาย HEX นะครับ เรียบร้อย มีใครอยู่ตรงนี้ไหมข้างล่างรู้สึกจะตายกันไปหมดนะครับ เดี๋ยวขอตัวหนึ่งได้ไหมเนี่ยเอสเปิร์นดูแล้วจะมาไม่ทัน อุ้ย อีกทีเขาจะตบแย่งแต่ว่า เราไม่ได้ให้เขา เดี๋ยวรอนะครับว่าจะมีใครมากันมาจะเอามาเอาพึ่งไหม ไม่ได้ปาลูกไฟใส่ เหมือนจะไม่มีนะโอ้ สู้ได้นะสู้ได้นะมันอยู่ตัวเดียว เดี๋ยวเฮกผมจะมาละ ไม่โดนเอาโดนนะ รอพักนึงมาแล้วสองตัวพร้อมกัน โอเคฆ่าได้หมดนะครับ ว่าผมจะตายหรือเปล่า คือ ถ้าเฮกเนี่ยมันโกงตรงที่ว่า มันสามารถไดป้อมได้เลยนะครับ มันแรงนะ มันจะค่อนข้างแรงกว่าสาย Shadow Ball นะครับแต่สาย Shadow Ball มันแบบ burst ไงสาย burst อันนี้จะเป็นแบบสายเรื่อยๆนะครับถ้าแทงมันเยอะก็เล่นยากนะครับ ต้องมาช่วยนะเนี่ยเพราะว่าดูแล้วเขาจะมานะครับ3ตัว เขาเห็นมอนเราเลือดน้อยแค่นี้เอาไอ้ตัวนี้ก่อน ตายยากด้วย Sludge Bomb ยังห่วงกระโชดอยู่นะครับ สงสัยเขาอยากได้ stack นะเขาน่าจะเล่นสาย Water Spout นะครับ เราน่าจะลงไปเลนล่างไม่ทันนะผมจะเก็บ มอนป่าไปก่อนแล้วกัน ทันหรือเปล่าแต่อย่างน้อยก็คงจะได้การป้อมนะครับ เดี๋ยวเราเข้ามานะครับ อย่างเงี้ยโดน โอ้เขาใช้เจ็กบัตทอมหนีไปครับ skill เราติด cooldown เลย เดี๋ยวได้ตัวนี้น่าจะเวล9นะ แต่ยังไม่เวล9ด้วย ที่มันแชร์ EP ไงมันเลยไม่เวล9เรียบร้อย อยากจะฆ่าเซอร์ไนท์ก่อนจัง อยู่ในพุ่มนั้นนะครับเซอร์ไนท์ เซอร์ไนท์เซอร์ไนท์เซอร์ไนท์ โอ้เอาเซราล่าแล้วกัน ตายครับ เขาน่าจะใช้ skill ไปหมดแล้ว เอานี่ไหมอะ ไม่เอาด้วย เอ็ดเปิลเขาเลือกที่จะไม่มาตีเต่าด้วยไปตีคน โอเคได้ครับได้ครับ ตายป่ะเอ็ดเบิร์น รอท่าเฮก ตัวนึงได้เนี่ยตัวนึงได้เนี่ย นั่นแหละ ไม่หนีก็ตายครับ โอเคให้ผมด้วยขอบคุณครับ บนแตกไปนะครับ น่าจะแตกจากการ เจอโรตอม เดี๋ยวค่อยไปชูดแล้วกันนะครับ18แตกไปแล้ว เฮ้ย ผมไปช่วยเดี๋ยวผมไปช่วย ไม่โดนครับ แต่อีกไม่กี่วิก็จะได้แล้วนะ โอ้โอ้ เรามีเลือดเราดูดเลือดได้ โอเคมี Focus Band นะครับเลือดเด้ง บวกกับเลือดมันเด้งเรื่อย โอ้โอ้ใช้อยู่ไหนกันทำไมเนี่ย อ๋ออันนี้ก็ใช้ด้วยครับ ข้างเราใช้กันทำไมก็ไม่รู้ฮะ โอ้ถอยดีกว่าครับเขา มีอยู่ใน Move อยู่ ผมยังไม่ค่อยอยากใช้อยู่ในเพราะว่า Object ยังไม่เกิดครับ เดี๋ยวรอเก็บตัวอื่นแล้วกัน โดนตัวนี้ เฮ้ยถึงไหมเนี่ย อ๋อ ถ้าเฮกไม่มาครับ คาริโอมานี่น่าจะเก็บได้เยอะนะเนี่ยดันไปชุด12คะแนนข้างบน ตายไหมนะลูคา ล่างนี่จะระเบิดแล้วครับ โอ้ยไม่แตกครับ น่าจะใกล้แล้วนะใกล้ระเบิดแล้วป้อม ผมไม่มี unite แต่เราน่าจะเอาเต่าได้นะ เพราะว่าเขาขึ้นไปเอาโรตอมนะครับป่าเขา ขึ้นไปช่วยไอ้สองคนนั้นกันนะครับไม่รู้จะกันไหวหรือเปล่า ไม่โดนฮะ ก็ใช้อิจิกบัทอมหนีไปเลยนะครับ อันนี้ข้างล่างผมโดนไปแล้ว ขอพี่แฟมแป๊บนะจ๊ะ ตอนนี้เวล13แล้ว โหดแน่นอน Sludge Bomb เรามันจะติดนานขึ้นนะครับ damage มันก็จะเพิ่มขึ้นนะ เอาไข่เอ้ยเอ้ยเซอร์ไนท์เซอร์ไนท์ ไม่โดนฮะ ถ้าโดนนี่ตายนะครับ โอ้โห มันต้อง Eject Button ตามขนาดนั้นเลยเหรอเอสเบิร์น เราปาไม่โดนเราไม่อยากเล่นไง โอ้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 มันไม่ติด cooldown ถ้า Hex ติด cooldown พอดีครับ นึกว่าจะโดนพึ่งแล้วมันไม่ติด cooldown จะได้ Hex ออกมา แล้วบนนี่จะโดนดันใช่ไหมเนี่ย เหมือนจะกันกันไม่ได้ เราใช้อยู่ใน move ด้วย ตาย ตายกันซะให้หมดเราอะ ร้อยตายอีกตัว เอาแล้วมาทำไมเนี่ย support ทำไมไม่ช่วยเอ็ดเบิร์น เอ็ดเบิร์นตาย เรียบร้อยเสีย เดี๋ยวไปเลนล่างแล้วกันนะเอาขอ คีป่าสักตัว ขอ buff หน่อย ภารกิจเราคือฆ่าดิวแรนดอนนะครับ มันเป็นตัวเดียวที่สามารถ last object ได้ดี มีใครไหม คือถ้ามีเขาคงจะหนีออกมาครับ เพราะว่าเราปา Sludge Bomb เข้าไป ดิวแรนดอนอยู่ข้างบนนู้นครับ ไปแล้ว อยู่ไหน เออ ตายหมด โอ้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  ตายครับเนี่ย ตาย ตาย ตายหมด เรียบร้อยเกลี้ยง เฮ้ย ไม่โดน Sludge Bomb ไม่โดน ตายหมดครับ บอกเลยว่าชนะแล้ว โอ้ เอาเปล่า ฮะ เอาเปล่า ใช้อยู่ในมุมหนีไปแล้ว โดนเซิร์ฟไหมเนี่ย โอ้ยยังจะโดนอีกเหรอ ไปแล้ว เดี๋ยวตาย เรียบร้อย เขาใช้อยู่ในมูฟไปแล้วนะ ก็จะไม่มีใช้ตอนไปชูตบอลนะครับ เอ้ย ลูคาริโอเก็บหมด หมดหรือเปล่า ชูตไป ฆ่ามัน ฆ่ามัน เรียบร้อย กูไม่น่ารอดแล้วนะครับ 30 วิเราน่าจะกันได้นะครับ กันไม่ได้ก็ยังไงก็ชนะครับเขาไม่มีบอลที่มาเล่นนะ เขาไม่มีเวลาเก็บบอลแล้วครับ อยู่บนนะครับเห็นบอลเรืองแสงไหม นั่นคือรอยที่ monster เขาตีนะครับเขายังไม่เข้าผมจะยังไม่ไปนะครับเผื่อเขาเดินลงมาล่าง ถ้าเหลือ6วิเนี่ยเขาชูไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้ว
Time's up.
คือที่เขาชูไม่ทันเนี่ยเพราะว่ามัน หมดเวลาพอดีนะครับเพราะว่าการชูตครั้งหนึ่งเนี่ย40แต้ม50แต้มเนี่ยใช้เวลา6วินะครับ ก็ได้ MVP ไปนะครับ ค่าไป14นะครับ damage ที่ทำไป 94,000 นะครับประมาณ 39% นะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับสาย HEX นะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับส่วนคลิปหน้าเป็นตัวอะไรนั้นก็อย่าลืมติดตามรับชมกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ